กลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนชาวอมก๋อย ยื่นหนังสือทวงถามความคืบหน้ากรณีเหมืองแร่อมก๋อย เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2562 กลุ่มเครือข่ายยุติเหมืองแร่อมก๋อย ประมาณ 200 คน นำโดย นายจิตรกรอุทยานานนท์ นางสาวขวัญหทัยโลติวิกุล เดินทางรวมตัวที่หน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อติดตามความคืบหน้า และขอความชัดเจนกรณีสัมปทานแร่ถ่านหิน ในพื้นที่บ้านกระเบอะดิน หมู่ 12 ตำบลอมก๋อย อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ทั้งนี้มีตัวแทนสมาชิกพรรคการเมืองต่างมาร่วมให้กำลังใจพร้อมรับหนังสือจากตัวแทนชาวบ้าน โดยกลุ่มเครือข่ายอ้างว่าโครงการดังกล่าวมีผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม อีกทั้งมีการอนุญาตให้ชาวบ้านนอกพื้นที่โครงการรัศมี 1 กิโลเมตร คือบ้านขุน ตำบลอมก๋อย เข้าร่วมได้ ซึ่งจะทำให้การจัดทำรายงานไม่ครอบคลุมชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ และไม่สามารถนำมาใช้พิจารณาได้ ในการรายงานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการที่ได้จัดทำเมื่อตุลาคม 2554 ไม่มีความโปร่งใสในการจัดทำข้อเท็จจริง จึงทำให้การดำเนินการใน 28 กันยายน 2562 จึงมิชอบด้วยกฎหมาย ธัญรัตน์ เขื่อนศรี ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน